เรียกว่าจะแจ้งเกิดกันทั้งทีสมัยนี้ขายฝีมือและความสามารถคงไม่พอซะแล้วนะครับ เพราะนักแสดงชายสมัยนี้นอกจากหน้าตาจะเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดใจแล้ว รูปร่างก็เป็นส่วนสำคัญเป็นอย่างมากในการเรียกกระแสความสนใจจากเหล่าบรรดาแฟนคลับทั้งหลายครับ
ก็วิธีการคัดเลือกของเรานี่ก็จะดูเรื่อง กระแสของคนนั้นว่าพอมีไหมมีผลงานหรือเปล่า แล้วก็ในกลุ่มเกย์เนี่ย คนคนนี้เป็นยังไงคือหมายความว่าเกย์ชอบไหม อะไรอย่างนี้เพราะบางคนก็อาจจะหน้าตาน่ารักแต่ว่าเกย์อาจจะเฉยๆเราก็ต้องเลือกที่ที่ตรงกับ target แล้วก็มีการทาบทาม มาขึ้นปกครับ คือจริงๆเราต้องคุยกันก่อนนานพอสมควรนะครับแล้วก็ยิ่งถ้าเป็นนายแบบที่มี ต้นสังกัดอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้องทำ ทำ reference ให้ทางต้นสังกัดเขาดูว่าประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็มีการคุยกันว่าเออขอ limit แค่นี้นะอย่าเยอะไปมากกว่านี้ หรือว่าถ้าบางคนที่เขาไม่มีสังกัดเขาก็อาจจะได้มากหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่จะเลือกคนที่ค่อนข้างห่างหาย ไปจากหน้าหนังสือ หน้าวงการแฟชั่นหรือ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 หน้าวงการละคร หรือพี่จะเลือกคนใหม่ ๆ หรือพี่อาจจะไม่ได้พี่จะไม่ชอบเลือกคนที่พระเอกพระเอกอยู่แล้ว ซึ่งมันจะเห็นหน้ากันอยู่บ่อยๆอยู่แล้ว จะเห็นจะหาคนที่ที่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้มีอะไรอยู่ในกระแสมากนัก แต่เราก็จะบอกเขาว่า เอ่อให้เขาไปฟิตร่างกายมา เพื่อที่จะ ถ่ายกับเรา คืออย่างที่บอกว่ามันของพี่ไม่ใช่หนังสือแฟชั่น เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อคนมาขึ้นปกเนี่ยเขาต้องพร้อมด้วยตัวเขาเองอยู่แล้ว พร้อมทั้งร่างกายคือร่างกายมันต้องพร้อมฟิตมาอย่างดีแล้ว พร้อมที่จะถอดเสื้อโชว์
ก่อนอื่นเราก็ต้องดูก่อนว่าคนนั้นเป็นที่สนอกสนใจของคนอ่านเราหรือเปล่านะคะ ก็เราก็หลังจากนั้นก็จะดูว่าเขามีผลงานอะไรในช่วงนั้นไหมนะคะ หรือว่ามีกระแสเป็นที่พูดถึงหรือเปล่า หรือจริงๆแล้วถ้าเกิดว่ายังไม่มีผลงานหรือว่าไม่มีกระแส แต่ว่าเราดูแล้วว่าเอ้ยคนนี้มีแววนะ ดูน่าจะดาวรุ่งพุ่งแรงอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะทาบทามติดต่อเข้าไปค่ะ จริงๆแล้วแต่คอนเซปต์นะคะแล้วก็การคุยกัน ก็เราก็จะต้องมองก่อนว่า คนไหนเขาเหมาะกับจะเซ็กซี่มากเซ็กซี่น้อยหรือเซ็กซี่ออกมาเป็นแนวสปอร์ตหรือแนวแบบเออแมนแมนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องดูกันแล้วก็คุยกันเรื่องคอนเซ็ปต์หลังจากนั้นเรื่องความพร้อมส่วนตัวก็มีมีผลนะคะ อย่างบางคนแบบใจพร้อมแต่หุ่นยังไม่พร้อม หรือว่าใจพร้อมแต่ต้นสังกัดยังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่ต้องคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ limit ก็จะขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลไม่เท่ากัน
อย่างพระเอกหุ่นล่ำมิกทองระยะ ลูกผู้ชายพันธุ์ดี ก็ได้อวดหุ่นล่ำถ่ายแบบโชว์หุ่นเซ็กซี่ขยี้ใจสาวๆมาแล้ว เขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับการถ่ายแบบเรียกกระแส เราลองไปฟังกันครับ
ส่วนตัวเนี่ยผมว่ามันมันแล้วแต่มุมมองของคนนะครับผมแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยคนที่ถ่ายส่วนใหญ่เนี่ยเขาเขาอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้นหรอกแต่ว่าอาจจะเป็นอย่างอย่างอย่างผมเนี่ยที่ผมเคยถ่ายมานะฮะเพราะว่าที่ที่ตกลงตัดสินใจถ่ายเพราะว่าเราเล่นฟิตเนสมาเราออกกำลังกายแล้วก็ หลังจากที่เหนื่อยมาหลายเดือนอะไรเงี้ยก็อยากอยากให้คนรู้ว่าถ้าเราหันมาออกกำลังกายหันมาเหนื่อยแล้วแต่ว่าผลที่ได้รับมันดีขนาดไหนอะไรเงี้ยเรื่องของรูปร่างอะไรเงี้ยครับก็เลยตัดสินใจถ่าย
อีกหนึ่งหนุ่มตี๋ที่ fit body firm เป็นขวัญใจสาวๆ รวมทั้งเก้งกวาง อย่างหนุ่มเดี่ยวสุริยนต์ที่เรียกว่ามีงานถ่ายแบบโชว์หุ่นแล้ว ก็ต้องคิดถึงหนุ่มเดี่ยวคนนี้เป็นอันดับต้นๆนะครับ แล้วสมัยนี้การมีหุ่นที่ fit and firm สามารถเรียกงานได้จริงหรือไม่ เราลองไปฟังพี่เดี่ยวกันเลยครับ
อ่าสำหรับผู้ชายนะครับผมว่าในละในเรื่องของการทำงานเนี่ยอันเนี้ยไม่ได้เป็นการสร้างกระแส มันเป็นอีกอีกหนึ่งมุมของการทำงาน ซึ่งเป็นเรื่องของแฟชั่น เรื่องของแบบที่ทีนี้เนี่ยอยู่ที่ว่าโจทย์ ในการทำงานโจทย์นั้นเป็นแบบไหน จริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับหลักๆของการ Fit and Firm เนี่ยสุขภาพ สุขภาพเป็นหลักเลย เพราะว่าเราเราทำงานที่เป็นด้านหน้าด้านหน้าจอนะครับจะตัวเราเองก็คือเป็นเป็นสินค้านะครับเรื่องรูปร่างหน้าตาการใส่เสื้อผ้าต่างๆเนี่ยก็สมบูรณ์ดูดีขึ้น เมื่อสุขภาพดีแล้วเนี่ยหน้าตามันก็จะผ่องใสการทำงานเราก็จะดีด้วยเนี่ยหลักๆ คือเรื่องของสุขภาพเป็นหลักใช่ครับ
หนุ่มคนนี้ถ้าไม่พูดถึงคงไม่ได้นะครับ เพราะว่าสลัดผ้าครั้งล่าสุด ไม่ว่าบรรดาสาวแท้สาวเทียม ต่างน้ำลายหก ตกใจกับลุคใหม่ของหนุ่มปั้นจั่นปรมะ ที่ถือเป็นนักแสดงหนุ่มที่ใจเด็ดมาก ถึงได้กล้าถ่ายแบบโชว์เป้าอวดหุ่นเซ็กซี่ขนาดนี้ แบบนี้จะถือเป็นการเรียกกระแสกลับมาให้กับตัวเองหรือไม่ เราลองไปฟังหนุ่มปั้นจั่นกันเลยครับ
ที่จริงมันก็เป็นการสร้างกระแสนะฮะได้ดีเลยแหละนะฮะเพราะว่าคือสังคมบ้านเราเนี่ยมันถูกตีความไปในทางนั้นตั้งแต่แรกแล้วฉะนั้น ไม่ว่าจะถ่ายเซ็กซี่หรือว่าถ่ายเป็นแนว art หรืออะไรแต่ถ้ามันเป็นแนวทางเซ็กซี่เนี่ยคนก็จะมันก็เป็นกระแสอยู่แล้วแหละฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องที่สามารถเป็นเทคนิคในการที่จะสร้างข่าวหรือว่า หางานเพิ่มอาจจะ เนี่ยพี่ๆสนใจก็ได้อีเวนต์เพิ่มหรืออะไรแบบนี้ก็เป็น เทคนิคหนึ่งของการการตลาดครับผม
มาถึงอีกศิลปินหนุ่มที่หันมาเอาดีด้านงานเซ็กซี่จนแฟนๆต่างอึ้งทึ่งซีดกันไปตามๆกันนะครับ อย่างหนุ่มบอม เค พี เอ็น ที่งานนี้เซ็กซี่จนมีโรคจิตตามป่วนเลยทีเดียว และถือเป็นการแจ้งเกิดกับบทบาทหนุ่มใจกล้าที่ลุกขึ้นมาสลัดผ้าถ่ายแบบโชว์หุ่นแซ่บแบบถึงใจ ส่วนหนุ่มบอมจะมี limit ในการถ่ายแบบขนาดไหน และถือเป็นการเรียกกระแสให้กับตัวเองหรือไม่ ลองไปฟังครับ
คือทุกคนบางว่าบางว่าทุกคนที่เป็นที่เป็นดาราอย่างเงี้ยทุกคนก็ล้วนแต่ต้องการมีกระแสอยู่แล้ว อันนี้คือตามความเป็นจริงนะครับ แต่จะมากจะน้อยหรือว่าจะ มันจะวิธีที่ที่สำหรับเรามันถูกหรือผิดก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเออก็ต้องต้องดูว่าแต่ละคนมันจะเป็นแบบไหน
มาถึงหนุ่มตี๋อินเตอร์อย่างบี้ เค พี เอ็น ก็ไม่น้อยหน้าครับ เป็นอีกหนึ่งศิลปินคุณภาพจาก เค พี เอ็น ที่กำลังมีชื่อเสียงโด่งดังในบ้านเรา นอกจากเสียงร้องและลีลาการแดนซ์ที่ดูเด็ดเผ็ดมันแล้วนะครับ รูปร่างหน้าตาที่เรียกได้ว่าเป็นมาตรฐานชายไทย ที่สาวๆต่างยกให้เป็นสเปคในดวงใจเลยก็ว่าได้ ก็ทั้งเป็นหนุ่มตี๋หน้าใส สูงยาวเข่าดี บวกกับรูปร่างสุดฟิตสักขนาดนี้ จะไม่ให้คลั่งไคล้ได้ยังไงล่ะครับ งานนี้ก็ได้อวดเรือนร่างให้สาวแท้สาวเทียมได้ซีดกันมาเยอะ ส่วนหนุ่มบี้จะคิดเห็นอย่างไรกับการถ่ายแบบเซ็กซี่เรียกกระแสบ้าง ลองไปฟังกันนะครับ
ผมรู้สึกว่าการถ่ายหนังสือที่ออกมารูปร่างเซ็กซี่ทุกอย่างมันเป็นความสวยงามมันเป็นความ art อยู่แล้ว มันก็อยู่ที่คนคนไหนพร้อมที่จะถ่ายรูปร่างสวยงาม เป็นใครใครก็อยากจะถ่ายออกมาให้มันสวยงาม ถ่ายออกมาเห็นถ่ายออกมาให้แฟนๆได้ซื้ออะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ามันไม่ใช่เป็นการเรียกกระแสหรอกครับ มันเป็นอะไรที่พยายาม อยากจะให้คนติดตามเรามากกว่า
ปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะครับว่าสมัยนี้การถ่ายแบบเซ็กซี่ถือเป็นการเปลี่ยนบทบาทใหม่ให้กับนักแสดง นอกจากได้บุคลิกที่สวยงาม สุขภาพที่ดีแล้ว ยังเป็นการสร้างงาน สร้างรายได้ เรียกกระแสให้กับคนดูได้อีกหนึ่งทาง จนบางคนมีแฟนคลับคอยติดตามผลงานเซ็กซี่มาแล้ว แต่ยังไงซะนะครับ การขายงานเซ็กซี่ก็ไม่ใช่ความผิด แต่ทางที่ดีต้องเซ็กซี่แบบมี limit และดูเป็นศิลปะถึงจะถูกต้องครับ ทีมข่าวบันเทิง Amarintivi รายงาน